Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
ขอให้อาจารย์มีความสุข Happy birthday
ตบมืออีกที
ต่อด้วย
สวัสดีค่ะ เนื่องในโอกาสครบรอบวันเกิดอาจารย์นายแพทย์ไพศาล เกื้ออรุณ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพัทลุง เราชาวศรีสะเกษที่ได้รับความเมตตาจากอาจารย์ทุกๆคน ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ในสากลโลก พร้อมทั้งหลวงพ่อโตพระประจำบ้านของจังหวัดศรีสะเกษโปรดดลบันดาลให้อาจารย์และครอบครัวมีสุขภาพที่แข็งแรง มีความเจริญรุ่งเรือง มีทรัพย์สินเงินทองมั่งคั่งตลอดไปค่ะ
สาธุ
Happy birthday to you.
ให้โชคดีสุข
ดำครับ สุขสันต์วันเกิดครับผม
เจ๊ค่ะ มีความสุขมากๆนะคะ
น้องชูมนค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ ขอให้อาจารย์มีอายุมั่นขวัญยืนนะคะ ขอให้ร่ำรวยค่ะ
ชูค่ะ ขอให้อาจารย์รวยๆเฮงๆค่ะ
นางรำปีกค่ะ ขอให้อาจารย์ร่ำรวยนะคะ
นางรำต่อย
ผมค่ะ รักอาจารย์มากๆนะคะ
พี่ต่อย
นางรำต่อยค่ะ ให้อาจารย์โชคดีหลายๆเด้อ
สวัสดีค่ะ นางรำนะคะอาจารย์ ขอให้อาจารย์รวยๆเด้อค่ะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ
สวัสดีค่ะ จากนางรำค่ะขอให้อาจารย์สุขภาพแข็งแรง
ฮัลโหล
รวยๆนะคะ
ฮัลโหลอาจารย์ Happy birthday Happy birthday ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์น้องปูนะคะ ขอให้อาจารย์สุขภาพแข็งแรงนะคะ
สวัสดีค่ะอาจารย์แป๋วค่ะตัวแทนจากกลุ่มการพยาบาลอาจารย์มีความสุขภาพแข็งแรงนะคะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ไต่ค่ะขอให้อาจารย์สุขภาพแข็งแรงค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์น้องนิดค่ะ ขอให้อาจารย์มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ
สวัสดีค่ะอาจารย์น้อยค่ะ ขอให้อาจารย์มีความสุขมากๆนะคะ
สวัสดีค่ะอาจารย์แพรค่ะ ขอให้อาจารย์มีความสุขมากๆนะคะ
สวัสดีค่ะ ยายหมิกค่ะ <laughs> ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ
สวัสดีค่ะ แม่ขาวค่ะ ขอให้อาจารย์มีความสุขนะคะ
รักนะ
รักนะ
จุ๊บจุ๊บ
แอนค่ะ อายุมันขวัญยืนเด้อ สวัสดีค่ะ น้องเพนจิตอาสาค่ะ ขอให้อาจารย์มีสุขภาพแข็งแรงค่ะ
ให้โชคดีสุขีวันเกิด สิ่งประเสริฐใจหวังตั้งใจ ให้ทุกคนตั้งฝันใฝ่ จิตแจ่มใส ทุกวันทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาคืน ทำสิ่งใดจงต้องราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย
รักนะจุ๊บจุ๊บ